พี่น้องมาพบมาพ้อกับช่องสไตล์บ่าวลาวคือเก่าเนาะพี่น้องมาตามหวยฮานอยต่อพี่น้องเมื่อวานนี้บ่าวลาวให้รูดแม่นบ่พี่น้องรูด283แม่นบ่พี่น้องเนี่ย8นี่มานี่พี่น้อง3ก็มารูด3แต่ว่าในนี้บ่มีเด้อพี่น้องเพราะว่าบ่าวลาวบ่ได้จับคู่ให้ยามมันหลายหั้นนะเนี่ยเลขรูดนี่มันมาเบิดนี่พี่น้องนี่มื้อนี้มันออกหยังพี่น้องมื้อนี้มันก็ออก84 84 43นี่พี่น้องมันออกมานี่เลขรูดบ่าวลาวมาเบิดนี่มาว่าแล้วก็ไปตามกันต่อเลยงวดมื้ออื่นนี่พี่น้องนี่มื้ออื่นบ่าวลาวเนี่ยรูด7เด้อพี่น้องมื้ออื่นรูด7ตัวเดียวเลยพี่น้องมื้ออื่นนี่เลขฮานอยเด้อพี่น้องรูด7ไปเลยมื้ออื่นนะเดี๋ยวบ่าวลาวสิจับคู่ให้ว่า7นะพี่น้องใส่รูด7ไปเลยอ้าวไปใส่ละ490นี่รูด7เดี๋ยวบ่าวลาวสิจับคู่ให้เด้อพี่น้องเด้อ70 71 73 74 74 76 78 79เนี่ยได้ประมาณ8คู่พี่น้อง8คู่แนวทางหวยฮานอยเด้อพี่น้องได้8คู่เนี่ยได้8คู่พี่น้องรูด7ตัวเดียวเลยพี่น้องมื้ออื่นเนี่ยบ่ต้องเว้าหลายเป็นตาเงิดบ่พี่น้องเป็นตาเงิดบ่เนี่ยรูด7ไปเลยนี่แนวทางหวยฮานอยเด้อพี่น้องเด้อ3รอบหวยฮานอย3รอบพี่น้อง3เวลาเนี่ยก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องถ้าว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สไตล์ช่องบ่าวลาวเด้อพี่น้องเด้อ